สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤกษ์ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะหมายถึงอ่ะ <laughs> จะเป็นการดูดวงความรักเนาะของชาวราศีพฤกษ์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีพฤกษ์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ แหม เริ่มคลิปก็เออแล้วนะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะ ความรักชาวราศีพฤษภ อ่า เขาอยากให้เราพูดให้ถูกๆนะ เอาพฤษภก็พฤษภนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกัน อู้ เปิดมาเจ็ดถ้วยเลย <laughs> อู้ นะ อ่ะ นะคะ เจ็ดถ้วย แหม จะบอกว่าฝันเป็นจริงมันก็ไม่ได้นะตัวเองนะ เอาเป็นว่าเป็นความฝันความหวังความต้องการความสุข อืม คือจริงๆเนี่ยในเรื่องของ อ่า เวลาที่ได้ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย บางทีมัน มันมักจะหมายถึงสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ สิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นจริงนะคะ นอกจากนั้นยังไปถึงทางเลือกของชีวิตด้วยนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันหมายเกิดคือ ฝันกลางวันน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะตีความอย่างนั้นนะนะ ฝันกลางวันว่าฉันจะต้องอย่างนี้ ฉันมีอย่างนี้แล้วฉันจะมีความสุข ฉันได้อยู่กับคนนี้แล้วฉันจะแฮปปี้ ฉันอยากจะแต่งงานมีครอบครัวเนี่ย ฝันเป็นตุเป็นตะ นะคะ ฝันเป็นตุเป็นตะ ถามว่าคน คนเราสามารถฝันได้นะตัวเองนะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เวลาที่เรามีคน เอ่อ มีความฝัน มีความหวังเนี่ย มันจะทำให้เราแบบมีแรง ผลักดันนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ย ทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้นะคะ ประเด็นก็ <laughs> น้องคนนี้ น้องคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักนะคะ โอเคแหละ ต่อให้เราพยายามนะคะ การพยายามไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้แย่นะนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องดูในเรื่องของความถูกต้องเหมาะสมด้วยนะจ๊ะ ในเรื่องของความรักจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยอาจจะชอบคนที่ดูแบบเป็นผู้ใหญ่ ชอบคนที่แบบสามารถ เอ่อ ปกป้องดูแลเราได้ อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกเหมือนว่าเราจะมีความสุขแน่นอน ถ้าได้อยู่คนคนนี้ คนลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ นะ เหมือนเป็นเด็กน้อย น้อย เด็กน้อยช่างคิดช่างฝันน่ะนะ ขึ้นมาเนี่ย เด็กช่างฝัน สาวช่างฝันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งสิ่งที่เราพยายามทำไปเนี่ย อืม มันหมายถึงการแย่งชิงด้วยนะ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังเอาไว้นะจ๊ะ ในช่วง ในลักษณะที่ว่าถ้าเราคิดจะไปแย่งสามีชาวบ้าน แย่งเมียชาวบ้าน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องที่ เราต้องคิดให้ดีก่อน นะ แต่บางทีอ่ะ เออ มันพูดยากตัวเอง บางทีเรื่องความรักมันห้ามไม่ได้ มันมันเป็นความรักความรู้สึกบางคนอ่ะรู้ว่าผิดแต่ก็ยังทำอ่ะเอาดีๆนะมันเป็นไปในลักษณะนั้นแหละ รู้ว่าผิดก็ยังทำรู้ว่าเสี่ยงก็ยังขอลองใช่ไหมอ่าก็อยากลองอยากได้อยากโดนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขหรอก นะคะบางคนเนี่ยใช้สารพัดวิธีเลยนะเออสารพัดร้อยเล่ห์เพทุบายเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการบางคนเนี่ยคือทำไปเพื่อหวังที่จะมีชีวิตที่มีความสุขสบายนะคะจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบ demand supply นะตัวเองนะต้องเข้าใจนะคือบางทีเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะเสนอมาก็ได้เราก็สนองไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าการเป็นชู้รักกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเปย์เราได้ก็จริงนะแต่เขาปกป้องคุ้มครองเราไม่ได้ตลอด นึกออกไหมมันไม่ได้ตลอดหรอก อืมบางครั้งสิ่งที่เราคาดหวังว่าเขาจะทิ้งคนนั้นคนนี้แล้วมาอยู่กับเราเงี้ย เออมันก็เป็นความความหวังอะคิดแบบเด็กน้อยอะคือคุณต้องดู ความเป็นจริงด้วยนะคะดูเป็นดูในความเป็นจริงว่ามันมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่าบางคนบางบางคนเขาก็แบบแม่นะด้วยความที่เขาอยากได้เนี่ยเขาก็จะแบบโอ้โหสัญญงสัญญิงสัญญาอะไรอู้เป็นตูเป็นตะ ดูดีทั้งหมดอะ แต่พอได้แล้วมันก็หายหัวไงนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดที่เราเองเนี่ยจะต้องแบบคิดให้รอบคอบจริงๆคุณต้องบอกจะต้องบอกให้สมัยนี้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายได้โดนได้หมดนะตัวเองนะคุณอย่าคิดว่าผู้หญิงเป็นเหยื่ออย่างเดียวก็ไม่ใช่ผู้ชายเป็นเหยื่อก็มีนะ <laughs> นึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือแบบโอ้โหสภาพสังคมในทุกวันนี้คือมันซับซ้อนมากเอาดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องของความรักคุณจะหาความรักที่จริงใจอ่ะเดี๋ยวนี้มัน คือถามว่ามีไหมมันก็คงมีแต่ไอ้คนที่จริงใจบางทีมันอาจจะไม่ใช่คนที่เราชอบไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายกลายเป็นว่าแบบบางทีมันก็เนี่ย หักเหลี่ยมกันไปหักเหลี่ยมกันมานะในเรื่องของความรักเอาเป็นว่าถามว่าสมหวังไหมไม่หรอกดูลักษณะไพ่ไม่ได้สมหวังหรอกนะคะไม่ได้มีความสุขเลยด้วยซ้ำไปมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องของ อ่าการใช้แบบการหลอกลวงอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคุณคิดดูนะเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าคุณรักใครสักคนแล้วก็โกหกหลอกลวงเขาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย หวังแต่จะจะฉกฉวยผลประโยชน์จากตัวเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคไงในขณะเดียวกันถ้าเป็นตัวเราเองนะบางทีมันมีแฝงๆว่าอาจจะเป็นตัวเราเองนี่แหละพยายามที่ไปแย่งชิงใครบางคนเพื่อให้มาเป็นของเราทั้งทั้งที่แบบ เขาอาจจะไม่ได้แบบ เขามีคนอื่นอยู่แล้วอะ คือเอาเป็นว่าระวังเอาไว้แล้วกันนะโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้วนะอืมระวังเอาไว้อย่าคิดว่าจะแย่งได้นะแย่งไม่ได้หรอกนะคะ มันเป็นเพียงแค่ความสนุกแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเองนะคะเขาอาจจะรู้สึกเล่นสนุกกับเราก็ได้เนี่ยโดยเฉพาะวัยที่ต่างกันของเด็กน้อยอย่าคิดว่าความเป็นเด็กความน่ารักสดใสแล้วดึงใจผู้ชายได้ดึงได้ก็จริงนะคะดึงได้แต่ว่าก็แค่นั้นนะคะเขาก็ยังคงอยู่กับครอบครัวของเขาอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นคิดให้เยอะๆนะจ๊ะสาวนะคะคิดให้ดีๆนะคะ นะสาวน้อยสาวใหญ่นะ มันไม่ได้หรอกนะคะเอาเป็นว่าเรา เขาเรียกอะไรเราแบบอยู่กับตัวเองดีกว่านะอยู่กับความเป็นจริงอะนะอย่าไปเพ้อฝันให้มันมากนะนะคะถามว่ามีโอกาสจะได้เจอคนอื่นที่ดีกว่านี้ไหมในช่วงนี้นะคะคือ เออมันก็ยังมีอยู่นะมันไม่ได้แย่นะตัวเองนะประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะสามารถแบบออกจากสถานการณ์อย่างนี้ได้ยังไงนะคะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรานะคุณได้ไพ่ Magician ตรงนี้เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเฮ้ยเอาดีๆนะถ้าอยากจะเจอคนใหม่ๆคนที่ดีกว่าเดิมอ่ะคุณก็เจอได้ อยู่ที่คุณอยากจะเจอเปล่า คนที่แอบชอบเรามีไหมมีนะคะแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าแล้วเราอ่ะพร้อมที่จะเปิดใจให้คนอื่นหรือเปล่าบางทีเราเนี่ย บางคนนะคะบางคนแบบผิดหวังกับความรัก นะคะรู้สึกถูกโกหกถูกหลอกลวงมาตลอด ปิดใจเลยทีนี้บอกไม่สนใจใครละ ผมไม่ยุ่ง เออนึกออกไหมไม่สนใจใครเลยอาจจะมีคนชอบอยู่แล้วก็ได้นะแต่ว่าเราไม่เราไม่เราไม่ชอบเขาอะ <laughs> ใช่ไหมและไอ้คนที่เราชอบอะมันไม่ชอบเราไงแล้วทำไงชีวิตมันก็เลยไม่มีความสุขแหละนะ ไม่มีความสุข นะได้ไพ่เก้าดาบบางทีแบบนอนไม่หลับนะคิดถึงคนนั้นคิดถึงอดีตคิดถึงแต่แบบจมอยู่แต่ความทุกข์อะนะอยู่คนเดียวเหงาเหงาอะไรเงี้ยเป็นลักษณะอย่างนั้นอะผิดหวังเอาความรักละอืมนะคะเพราะฉะนั้นถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่นะแต่ว่าคุณต้องรู้จักแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะคือเปิดใจนะคะเปิดใจยอมรับคือบางครั้งนะคนที่ดีกับเราจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่สเปคคุณก็ได้นะ เออแต่ไอ้สเปคที่คุณอยากจะได้มันไม่ได้ไง เพราะนั้นก็อยู่ที่ตัวเราแล้วว่าคุณจะอยู่เป็นโสดมีความสุขหรือว่ามีความสุขกับการจมอยู่ความทุกข์เออมันแปลกนะคนเราเป็นแบบนั้นอะ จมอยู่ความทุกข์ได้ทั้งวี่ทั้งวันนะคะเออถามว่ามีความสุขไหมอาจจะไม่มีหรอกแต่ว่ามันมีความสุขตรงที่ได้คิดถึงช่วงโมเมนต์นึกออกไหมช่วงเวลานั้นๆที่อยู่คนนั้นแล้วเรารู้สึกมีความสุข เออก็หลอกตัวเองไปสิคะนะ <laughs> หลอกตัวเองต่อไปนะเออ <laughs> หลอกตัวเองต่อไปนะคะไม่มีใครหลอกเราเราก็หลอกตัวเองนี่แหละเพราะนั้นคือเอาเป็นว่านะคะความรักของเราเราจะมีความสุขหรือไม่มันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราเลยทัศนคติของเราถ้าคุณยังจะจมอยู่กับเนี่ยจินตนาการเนี่ยมีไพ่จินตนาการขึ้นไปสองใบคิดดูแล้วกันนะจะช่างเป็นชาวเป็นคนช่างฝันอะไรขนาดนั้นนะคือถ้ายังอยู่กับจินตนาการชีวิตเราก็อยู่อยู่อยู่แค่นั้นนะคะไม่ต้องมาถามหรอกว่ามีคนใหม่ไหมอ่ะก็เนี่ยอยู่แต่ความฝัน ฝันกลางวันไปเรื่อยแล้วเป็นฝันกลางวันที่ไม่ได้มีความสุขเลยนะเออตลกดีแต่ว่านี่แหละเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่ายังจมอยู่กับความทุกข์นะคะยังจมอยู่กับความทุกข์อยู่นะยังไม่สามารถที่จะลืมอดีตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะลืมลืมได้เมื่อไหร่ก็บอกนะ <laughs> นะเอาว่าชีวิตต้องก้าวต่อไปจ้ะที่รักนะคะจำเอาไว้นะคะถ้าเราอยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขคนได้ไพ่ The World ก็จริงนะแต่เป็นไพ่ The World ที่บอกให้รู้ว่าคุณต้องทำมันด้วยตัวคุณเองค่ะ นึกออกไหมอยากจะมีชีวิตที่มีความสุข ต้องทำด้วยตัวเราเองนะคะเรื่องอะไรที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ย มันผ่านมาแล้วจากตัวเองจ้ะ ending นะคะ completion มันจบแล้วค่ะนะคะ อย่าไปเพ้อฝันอะไรกับคนที่แบบไม่ได้จริงจังกับคุณเขาไม่ได้จริงใจอะ คนที่เขาไม่ได้จริงใจกับคุณอะนะ คุณจะไปฝันถึงเขาอีกทำไม มันจำเป็น นะ คือตัวเราน่ะมีดีอยู่แล้วนะเก้าเหรียญจริงๆที่เก้าเหรียญจะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีดีอยู่กับตัว เนี่ยไพ่เนี่ยเป็นคนที่มีดีอยู่กับตัว เสียอยู่อย่างเดียว คือชอบให้คนอื่นแบบหลงเชื่อคนอื่นง่ายๆ เขาพูดอะไรก็เชื่อหมดเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้แบบมั่นใจในตัวเองเลยอะ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเรามีดีอยู่กับตัว ต้องรู้จักเฉิดฉายออกมาบ้างนะคะ นะ มั่นใจในตัวเองสักนิดนึงนะจ๊ะนะคะ คือใครที่เขาแบบไม่ได้จริงใจกับเราอะไม่ใช่แบบรู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกนี่มันไม่ใช่แล้วตัวเองมันไม่ใช่ นะ มันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ นะคะ หยุดเพ้อฝันได้แล้วนะ แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาเราเองเชื่อไหม เออ คุณเชื่อไหมล่ะ คุณต้องลองก่อน ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ แต่ต้องลอง ต้องลองก่อนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะนะคะ ใครที่ไม่เห็นคุณค่าของเรา ปล่อยมันไปค่ะ ใครที่มันโกหกหลอกลวงเรา เราควรจะตาสว่างได้แล้วค่ะ คุณคะ มันผ่านมาตั้งนานแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเราอยากจะมีความสุข เราต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง นะจ๊ะ อะไรที่มันผ่านมาแล้วให้มันเป็นบทเรียนนะ เนี่ย บทเรียนชีวิต นะคะ ที่จะต้องจำไปจนวันตายอ่ะ เออ แล้วอย่าได้เจอคนแบบนี้อีก นะคะ การที่เราแบบ คือมันผ่านมาแล้วใช่ไหม มันก็จะทำให้เราได้มีประสบการณ์ มีภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะ ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้แบบสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้นะคะ อะไรที่แบบว่าอย่าจะอย่าแบบ อย่าไปผูกพันกับความกับอดีตให้มันมากนะ ความเศร้าความเสียใจมันมีได้นะ เราไม่ได้ห้ามนะคะ เหมือนกับว่าเฮ้ยคนเราแม่งอกหักรักคุดเงี้ยแบบโอ้โหเงี้ย มัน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 เศร้าได้ไหมมันเศร้าได้นะ เออ มันเศร้าได้ มันเสียใจได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันจะทำได้คือว่า เวลาที่เราเศร้าและเสียใจแล้วแปลเปลี่ยนให้มันมาเป็นพลังงานให้กับตัวเรา ผลักดันชีวิตเราให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่จมนะคะ ไพ่ไม่ได้บอกให้คุณจมนะ ไพ่บอกให้คุณลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมานะจ๊ะ จมกับอดีตได้ ใช่ ไม่เถียง เศร้าได้ เสียใจได้ ใช่ แต่ว่าต้องมีความเข้มแข็งกลับเข้ามาด้วย นะ แล้วก็บอกย้ำตัวเองเอาไว้เสมอว่า อย่าได้พบ อย่าได้เจอคนแบบนี้อีกเลย อ่า มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบดูแลตัวเองให้มากๆในช่วงนี้นะคะ ใครที่เป็นคนโสดในช่วงนี้นะ ถามว่าจะเจอไหมก็ยังไม่เจอหรอก <laughs> ยังไม่เจอหรอกนะแต่มีโอกาสที่จะได้เจอคนเจาะแจ๊คนที่แบบอายุต่างกับเราเยอะๆมีโอกาสนะแต่คนพวกนี้มักจะมีครอบครัวแล้วเพราะนั้นก็เจาะแจ๊ได้คุยได้เล่นได้แต่อย่าให้ใจนะ อืมบอกไว้ก่อนอย่าให้ใจเด็ดขาดนะคะคุยได้สนุกได้เราอาจจะได้คำแนะนำดีๆจากเขาก็ได้เราอาจจะได้เห็นตัวอย่างที่ดีๆจากเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าไปให้ใจเด็ดขาดนะคะอย่าไปยุ่งกับคนประเภทนั้นนะจ๊ะเขาเรียกรู้จักรักษาระยะห่างเอาไว้ จะปลอดภัยกับตัวเราเองนะคะที่สำคัญคือบางทีคนพวกนี้เขาจะลุกรุกอะค่อนข้างที่จะรุกเข้ามาในชีวิตเราค่อนข้างที่จะเข้ามาแบบเจ้ากี้เจ้าการในชีวิตของเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราเองต้องพยายามรักษาระยะห่างเอาไว้นะคะคนประเภทนี้บางครั้งเนี่ยเขามาเพื่อฉกฉวยผลประโยชน์จากเราเท่านั้นนะเขาไม่ได้มีเจตนาที่ดีสำหรับเรานะคะอาจจะปากหวานก็จริงนะแต่ว่ามันมันไม่ใช่นะเออต้องระมัดระวังเอาไว้พยายามรักษาระยะห่างแหละนะคะคือเขาเรียกอะไรคือเขาอยากจะ เขาเรียกอะไรเขาเอ่อยิ่งเขาแบบ offer มามากเท่าไหร่เราก็ยิ่งแบบเออยิ่งต้องระมัดระวังอ่ะให้มันมากขึ้นนะใช้เขาเรียกอะไรใช้สติปัญญาใช้ความฉลาดนะคะคือบางคนก็มีนะคือคนก็เข้าใจกันบางคนนี่แบบใช้อำนาจหน้าที่โดยเฉพาะพวกแบบทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออไอ้ตรงเนี้ยหรือแม้กระทั่งพวกครูบาอาจารย์เองก็มีอะไรอย่างเงี้ยมาเตาะลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยคนในคนที่แบบอยู่ใต้อำนาจอ่ะเพราะฉะนั้นคือเราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะรู้สึกอึดอัดไงเพราะเราจะหนีจากคนประเภทนี้ไม่ได้เลย เออนะแต่ใดๆก็ตามนะคะพยายามคือเขาเรียกอะไร พยายามรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีอ่ะเออพยายามใช้ความฉลาดเข้าไว้ถ้าเราแบบตัวคนเดียวไม่ได้เราก็พยายามอย่าอยู่ตัวอย่าอยู่คนเดียวให้เขาเห็นนะ เออต้องอยู่กันเป็นอยู่กับเพื่อนกับฝูงอะไรอย่างเงี้ยพยายามไปเจาะแจ๊คนนั้นคนนี้ทีอะไรเงี้ยเอาตัวรอดให้ได้นะคะในช่วงนี้นะคะคือต้องมันบางทีเราบางทีเราก็แบบมันก็เป็นเรื่องยากอะนะคะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเป็นเขาเรียกอยู่คนที่เขามี power เยอะๆอะเออบางทีจะจะหนีหายอะก็ลำบากเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้เยอะแล้วกันนะคะบางคนเขาเล็งเราไว้อย่างเงี้ยเขาเล็งแล้วเขาจะเอาให้ได้นะ <laughs> นะ มันจะเอาให้ได้อะ คือถ้าเราอึดอัดมากๆจริงๆนะเอาพูดตรงๆนะถ้าอึดอัดมากๆบางครั้งเนี่ยอย่าอย่าอยู่อะ <laughs> นะคือเขาเรียกอะไรเอาชีวิตตัวเองดีกว่านะคะคุณอย่าแบบคือก็ต้องเข้าใจนะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องในที่ทำงานอย่างเงี้ยบางคนนี่คือแบบถ้าอึดอัดมากๆนี่แนะนำให้ลาออกนะ บอกเลยนะคะคือบางคนเนี่ยคือแบบมันเป็นการ รุกรานอะ มันเป็นการลวนลามซึ่งบางทีเราเราอาจจะแบบ หัวเดียวกระเทียมลีบอะ อืมแล้วเราก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครบางทีนะ ก็แนะนำว่าให้ออกนะคะยังมีที่ดีที่อื่นที่ดีกว่านะอันนี้เรื่องของการงานนะบอกเลยนะคะเรื่องการงานเงี้ยบางทีถ้าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงหรือไม่ก็เราต้องพยายามฉวยโอกาส อัดเก็บหลักถงหลักฐานอะไรเอาไว้อะสมมติถ้าเขาทำไม่ดีกับเราใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงอะไรก็ตามนะคะอะไรก็ตามที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าพวกนี้เขามาแบบ เอ่อมาเจตนาไม่ดีกับเราอะพวกนี้เก็บหลักฐานไว้นะคะถ้าสมมติว่าเราหนีไม่ได้นะเออเก็บหลักฐานพวกนี้เอาไว้นะเดี๋ยวตรงนี้มันจะช่วยเรา ช่วยเราได้ในภายหลัง เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเนี่ยชีวิตแม่งบอกเลยชีวิตในปัจจุบันแม่งอยู่ยากชิบเป่งเลย <laughs> นะอยู่ยากมากนะคะคือบางคนบางคนที่เราไม่ได้อยากจะยุ่งกับมันแต่มันก็ไม่ยุ่งกับเราไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะคะบางทีเราอุตส่าห์แบบไม่ยุ่งแม่งก็ยังมานึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือก็เนี่ยเก็บหลักฐานดีที่สุดค่ะเก็บหลักฐานเอาไว้เราจะได้ว่าเนี่ยเขามาคุกคามเรานะเขาใช้แบบอำนาจหน้าที่อะไรเงี้ยมาคุกคามเราอย่างเงี้ยนะคะ เก็บไว้เยอะๆค่ะแล้วตัวนี้จะช่วยเราได้ในภายภาคหน้านั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะจ๊ะสวัสดีค่ะ